กินข้าวแล้วก็กินมะม่วงต่อ จักสิเฮ็ดหยัง ฝนตก ว่าสิไปตัดหญ้าต่ออีกจักหน่อยก็ไปบ่ได้ ค่ำแน่สิไปตลาด มันมีตลาดนะ บ่ใส่หยังหลายดอก หอม พริก พริกก็ใส่เป็นลูกโดดเอา แล้วก็น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปี๊บกับปลาแดก ปลาแดกธรรมดาก็ได้ ใหม่มันชูรสหลายไปโล เอาธรรมดานี่ล่ะ ยายนี่ก็ท้องเสีย ขี้หนูสวนเนาะ มันเป็นพริกดิบเนาะ มันเลยขาว แต่ว่ามันเผ็ดอยู่ มา มากินยำมะม่วง ฝนตกไปไสบ่ได้ บ่ได้เลย หานั่นหานี่กิน มื้อแลงนี่สิไปตลาดนัด มื้อนี้มีตลาดนัด ตำมะม่วงกับมะละกอมันต่างกันนะ มะม่วงนี่ต้องให้มันนิ่มมันถึงจะอร่อย แต่ถ้าเป็นมะละกอต้องให้มันกรอบๆ มันถึงจะอร่อย เป็นตาแซ่บบ่ เห็นขาวๆ สีกะเผ็ดอยู่เด้ มันเป็นพริกขี้หนู ถั่วลิสง ถั่วเอง
แซ่บบ่